สวัสดีครับ สวนกิตติธราครับผม อ่ะ คลิปนี้ผมทำเพื่อมาดู โครงสลัดที่เป็นไม้ไผ่เนี่ย มันอยู่ได้กี่ปี ซึ่งผมผมทำตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด เนาะที่เริ่มทำจริงๆ แต่ในโรงไม้ไผ่เนี่ย ผมก็ทำหลังจากปี สิบเจ็ด นะ เพราะตอนแรกผมทำเป็นแบบเหล็ก เหมือนเป็นชุดเนาะที่เริ่มทำ อันนี้ก็พามาดูครับว่ามันใช้ได้กี่ปีแล้วตอนเนี้ยเมื่อคืนผมลมแรงฝนตกหนักมากครับ เดี๋ยวมาดูครับ อย่าดูแต่ความสำเร็จนะครับ เพราะว่าทุกอย่างเนี่ยมันมีดีและไม่ดี แล้วก็ต้นทุนอะไรต่างๆเนี่ยมาดูครับขออนุญาตสลับกล้อง อันนี้ไม่ได้ถ่ายนะครับ เมื่อเช้าผมจัดการเสร็จก่อน เพราะว่ามัน มันพังหมดแหละ <laughs> เนี่ยก็คือแขวนไว้เฉยๆ ยังไม่ได้ตอกตะปู ยังไม่ได้รัด ยังไม่ได้มัดอะไรเลย เนี่ยอย่างสแลนก็แค่ขึงวางไว้เฉยๆ เมื่อคืนลมแรงมากครับ อันนี้ก็ปลิวลงไปข้างล่าง หายไปต้นหนึ่งไม่รู้อยู่ตรงไหน หาไม่เจอ ตกไปแถวนี้แหละ ลมแรงครับ ฝั่งฝั่งหน้าบ้านก็กล้วยหายไปสองกอ อันนี้ฮะ <laughs> โอ้ยชีวิต ดูครับ อันนี้ผมตื่นมาตอนเช้าแล้วผมก็จัดการหน้าบ้านเดินดูรอบสวนแล้วก็มาจัดการออก อันนี้พอดีผมตัดไม้ไผ่แล้วแหละ ผมก็คิดว่าจะจะทำมันใหม่แหละ แต่ว่าเมื่อวานมันร้อน แล้วก็ดูพยากรณ์อากาศล่วงหน้าเลยครับว่าฝนจะตก เราก็เลยเออไหนๆฝนจะมาก็รอให้ฝนผ่านไปก่อน แต่ที่ไหนได้ครับ มันมากับลมแล้วลมมันแรงมาก นี่พรุ่งนี้มีออเดอร์ผัก ดีวันนี้ไม่มี มีพรุ่งนี้ เดี๋ยวผมขึ้นให้ดู ก็ไม่เยอะครับ สิบแปดโล แต่ อันนี้คือโดนทับนะครับ โดนไม้ไผ่ทับ เนี่ยเรดโอ๊ก เยิ้มเลยเนี่ย โอ้สงสารเนาะ แบบสภาพแบบดูฮะ รากอะไรเขาก็ไม่ได้เป็นไรหรอก แต่ว่าเขาโดนไม้ไผ่ทับ โดนโครงหล่นทับเนี่ย ดูช้ำหมดเลย butterhead โอ้สงสารเนาะ ก็เคยพังแบบนี้ เคยหนักกว่านี้ครับ ตอนนั้นผมทำสองซ้ายกับขวาตรงนี้ด้วย ฝั่งนี้ตอนนั้นผมเพิ่งลงไปฝั่งเดียว น่าจะประมาณร้อยแปดสิบลังถ้าผมจำไม่ผิด ลมแรงมากครับ ไปทั้งโรงไปทั้งตัวนี้ด้วย ตอนนั้นเพราะว่าตอนนั้นอ่ะ ผมเพิ่งขุดตรงนั้นใหม่ๆเนาะ แล้วพื้นมันยังไม่ดี พอเจอฝนปุ๊บ มันก็ยุบ มันก็พังทลายไปเลย ผมก็เลยไว้แค่นี้ก็เลยหาลูกสวนให้เขาช่วยทำ เดี๋ยวพามาเปิดโปงดู อะไรอยู่ใต้นี้ เรดโอ๊ก ถามว่าใหญ่ไหม มันก็ใหญ่ครับ ดูรากหน่อย อ้าว แล้วมีใครมาอยู่ตรงนี้ด้วยนี่ คือผมใช้น้ำปุ๋ยเก่าปลูกนะครับ ตัวกรีนโอ๊กนี้ปลอดภัย แง้มดูหน่อย อืม ปลอดภัยไหมเนาะ ก็ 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 ก็ตามนั้นเลยครับ เหมือนจะปลอดภัย ฝากล่องตก ไม้ไผ่อยู่ได้กี่ปีเหรอ อันเนี้ย โรงตรงตรงนี้เป็น ผมทำไปสองครั้งนะฮะ ครั้งแรกเป็นแบบเพิงหมาแหงน เพิงหมาแหงนนั่นคือชุดแรกเลย อยู่ได้ สามปี และต่อมาก็เป็นตัวจั่วเนี่ย ก็อยู่ได้ อันนี้น่าจะปีที่สามพอดีแหละ เพราะผมผมจะปกติผมจะทำโรงเรือนผักเนี่ยผมก็จะทำประมาณช่วงช่วงปีใหม่ เพราะช่วงนั้นเนี่ย แดดมัน แดดมันน้อย แล้วก็อากาศมันเย็น เวลาเรารื้อหลังคาออก เพราะว่าโรงผักมันจะมีของผมมันจะมีผักรุ่นเล็กรุ่นน้อยอยู่ด้วยด้วยกันหมด ถ้ามันโดนแดดจังๆก็โอกาสที่มันจะไม่ work ก็เยอะ แต่ว่าอันนี้ก็ต้องทำตอนฤดูนี้เลยครับ วันนี้ก็เนี่ยท้องฟ้า หน้าฝนสิ่งที่ต้องกังวลอย่างเพื่อนๆจะใช้พลาสติกคลุมนะครับ ผมแนะนำอย่างนี้ครับ ผมเคยคลุมครับ ไม่ได้คลุมสองปีแล้ว แต่ปีเนี้ยจะไม่คลุมอีก เพราะว่าคลุมไม่ไหวหรอกบ้านผมลมแรง อ่า อันนี้พังประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไปฝั่งนู้นยาวไปนู้น อันนู้นไม่เป็นไรครับ อันนี้พังแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะโรงนี้ผมทำเป็นสองชุด อืม ผมก็เลย อันเนี้ยมันก็พังไปครึ่งหนึ่งของชุดเล็ก แต่เดี๋ยวก็เอาออกหมด ถึงตรงหลังคาตรงนู้นน่ะ ฝั่งนั้นไม่เป็นไร ผมไม่ค่อยไปทำคลิปตรงนู้นหรอก มันไกล ผมขี้เกียจเดิน ผมก็ทำแค่ในส่วนตรงเนี้ย หลังบ้านกับข้างบ้าน แต่ข้างบ้านเมื่อคืนก็โดนเหมือนกันนะครับ แต่มัน มัน มันไปต่อได้ แต่อันเนี้ย ไปต่อไม่ได้ ข้างบ้านตัวนั้นโรงเก่ามันจะเป็นหลังคาจั่วเนาะ ที่ผมชอบทำปก YouTube เนาะ ก็เปลี่ยนเป็นตัวนี้มา จะเกือบปีแล้วแหละครับ ผมว่าเนี่ย จะเกือบปีแล้ว น่าจะปีหนึ่งแล้วแหละ ที่เปลี่ยนเป็นแบบง่ายๆเงี้ย ก็ไม่ได้ใช้พลาสติกคลุมนะครับ เพราะว่าถ้าใช้บ้านผมลมแรง เวลาลมมาก็อย่างเงี้ยฮะ ซึ่งมันแรงมาก ผมอยู่กลางทุ่งนาครับเนี่ย พอหน้าฝนเนี่ย รถผมเข้าสวนไม่ได้เลย รถจะจอดอยู่นู่นไกลๆนั่นเลย เดินเข้าเดินออกนี่ก็น่าจะหนึ่งกิโลกลมๆนี่แหละครับ มันก็ลำบากเพราะว่า ถนนหนทางยังไม่ได้พัฒนา ไฟฟ้าประปาไม่มี <laughs> ไม่เป็นไร แต่ทางเข้าหน้าฝนนี่สิครับ โอ้ยแย่เลย ก็ไม่รู้จะทำยังไงเนาะ ก็มันไม่เจริญ มันก็เลยไม่มีทางเข้ามา วันนี้ก็พามาดูครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆหลายคนก็คิดว่า อุ้ย พี่ขายผักขนาดนี้ทำไมพี่ไม่ทำโรงเหล็กไปเลย มันทนดี ถูกต้องครับ แต่ถ้าผมทำโรงเหล็ก หนึ่งต้นทุนสูง แล้วอีกอย่าง เวลาผมทำอะไรผมจะเป็นคนงกครับ คือผมจะคิดตรงที่ว่า ถ้าเราใช้ต้นทุนไปขนาดเนี้ย แล้วมันคืนทุนตอนไหน มันใช้เวลาคืนทุนนานเท่าไหร่ เราคิดว่าเหล็กมันทน แต่ถ้ามันเจอลมที่มันเป็นลมแรงๆจริงเนี่ย มันก็ต้องใช้เหล็กไซส์ใหญ่หน่อย เหล็กเล็กๆสี่ขุนหกขุนก็ไม่น่าเอาอยู่นะครับ ถ้าลมแรงขนาดนี้ ถ้ามีหลังคาคลุมใช้ พลาสติกสักสองร้อยไมครอน เจอแบบนี้ก็ มีเบี้ยวเหมือนกันเนี่ยผมว่า ก็ผมก็เลยใช้แบบเป็นไม้ไผ่ดีกว่า เพราะผมปลูกไม้ไผ่ฝั่งนู้นนะฮะ เป็นไร่ไร่กว่านั่นแหละก็แค่ มันมีอยู่แล้วคือผมตัดไม้ไผ่เนี่ยผมขายกิ่งพันธุ์เนาะมันก็จะมีเหลือในส่วนของ ลำต้นมันอยู่เราแค่เอาต้นมันมาจัดการ ทำปลูกก็แค่นั้นฮะไม่ได้มีอะไรยาก เพื่อคนใดทำผักสลัดอยู่เจอปัญหาก็คอมเมนต์ถามได้นะครับส่วนผมปัญหามีตลอดครับ แต่ว่าปัญหาใครไม่เคยเจอนะครับแต่พอเข้าหน้าฝนเนี่ยสิ่งที่ผมกังวลนี่ก็คือ เอ่อราใบจุดนะครับพอฝนมาเนี่ยเริ่มเลยเนี่ยผมก็ต้องมาตัดเล็มพวก เนี่ยต้นกล้วยออก ตัดใบมันออกไม่ให้มันหงำถ้าเกิดใบกล้วยมันหงำโครงผักสลัดอยู่เวลาฝนตกมาตกโดนใบกล้วยแล้ว น้ำจากใบกล้วยหล่นไปโดนผักสลัดเนี่ยมีโอกาสทำให้เป็นราใบจุดได้ไม่ว่าจะเป็นต้นกล้วยนะฮะต้นอื่นก็เป็นเหมือนกันตรงนี้ก็ระวังหน่อยนึงนะครับดูก็ไปปรับใช้เอาว่าเออเดี๋ยววันข้างหน้ามันต้องเจอแบบนั้นแบบนี้ ถ้าถามว่าผมเจอแบบเนี้ย รู้สึกไงก็เฉยๆครับผมก็รู้อยู่ว่ามันต้องเจอเพราะว่าไม้ไผ่ผมมันเก่าแล้วก็แค่ทำใหม่ก็แค่นั้นเองเพราะว่าส่วนที่ใช้ได้เนี่ยผ้าแยงนี่ก็ใช้ได้อยู่ ไซเลนก็ใช้ได้อยู่ ก็ที่ใช้ไม่ได้คือไม้ไผ่บางส่วนก็ยกเปลี่ยนโครงแค่นั้นครับ ตัวนี้ก็ใส่คืนเหมือนเดิมก็ใช้ได้แค่นั้นครับไม่มีอะไรมาก ไม่ยากทำไม่นานหรอกครับก็น่าจะ สี่ห้า ชั่วโมงก็เสร็จอยู่เพราะวันนี้ไม่มีออเดอร์ผักครับโชคดีด้วย มีพรุ่งนี้แต่ก็น่าจะเอาผักลูกสวนนะครับของผมดูสภาพแล้วไม่น่าไหว อืม อืมตกหนักอยู่ครับลมก็แรงด้วยอ่ะเพื่อนคนใดเจอฝนเจอลมยังไงลองคอมเมนต์ดูนะครับ แล้วใครเคยพังแบบผมก็คอมเมนต์หน่อยอันนี้ผมถือว่าพังแค่หลังคานะแต่ชุดก่อนน่ะร้อยแปดสิบลังคือทั้งข้างล่างข้างบนหมดแล้วตรงนี้ก็เป็นน้ำคูน้ำนะเนี่ยมันก็ตกมาอยู่แล้วก็ต้องลงงมหาโอ้โหร้ายครับ ไม่เป็นไรผ่านมาหมดแล้วแค่นี้ก็ ชิวๆครับ ซ่อมใหม่ อ่ะคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ วันนี้ต้องใช้แรงหนักหน่อยครับ